โปรปะวะเนี่ยเล่นสกอร์ศูนย์สองแล้วมาดูกันว่าใช่โปรหรือเปล่า
ของนี้
ไปมาดูเห็นไหมเห็นแล้วเชี่ยชัดแจ๋วไอ้สัตว์ช็อตนี้ชัดแจ๋ว มึงมาไอ้ไก่หัวแตก motherfucker
เฮ้ยเราเล่นเอ็มซีดีกว่า
ไอ้เชี่ย ชัดแจ๋ว อันคลิปปุ๊บชัดแจ๋วเลยอ่ะ โคตรโอ้ย โอ้ยชัดและไอ้สัตว์
เอ็มซีของใครวะ
มึงมาไอ้เหี้ยไก่ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์
เฮ้ยขอ
เฮ้ยเฮ้ย เกินไป
ไหนไหนไหน
ชัดเลย
เอา
เห็น
โอ้ย เอาเราบอกไม่ถึง เดี๋ยวไม่มี หมายถึงของแต่งเราจะเอาของแต่งนี่ไง
ว้าว้า ชัดเลยชัดเลย
เอา เอ็ม สี่มาเอา เอ็ม สี่มา
เจอโปรไปเอาชนะโปรมาเอาวิธีชนะโปรกัน
เอ็ม สี่ของแต่งไง
ก็คือฝีมือเรานั่นเองถ้าฝีมือไก่อ่ะก็สู้ไม่ได้หรอกเอ้ยโชคเบาๆ
ไหนไหน เราบอก เอ็ม สี่ ไม่ใช่ เอ็ม โฟ ไว้เพื่อน ลองดูเนี่ย
โกวาชุดโกโกวา โอ้มึงมาไอโปไอโปมึงมาไอโปเชี่ย
อยู่ไหนเดี๋ยวให้นะเดี๋ยว
เฮ้ย เชดแม่งเล่นแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้ไอ้กิ๊กยิงมันนัดสุดท้าย
แม่ง โอ้โหชัดแจ๋วว้ามาตรงหน้าเลยอ่ะดูช็อตดูไอ้นี่ดีๆมันจะกลายเป็นศพในที่สุด
เฮ้ยข้างหน้าชุบโฟนี้
ดูดูดูโอ้โหลูกซองโคตรรัว ไอ้เชี่ยใครวะ โฉ อ๋อ J I D J ไป มันชื่อ J นำหน้า
เร็ว
ตัว J เชิญมาแม่งเลยเชิญมาแม่งเลย โอ้โหออกไม่ออนเลยเหรอ นี่ไงไอ้เหี้ย J อ่ะเลเวลสามลำดวน โอ้โหอัตรายิงหัว อัตรายิงหัวไหนวะ
ชุบชุบ
อัตรายิงหัวแปดเอ้ยไม่ใช่อันนี้ หมดจัดอันดับ
ไอ้กิ๊กเองถอยไปเลยไปชุบเลยเฮ้ยไปเขาใต้ไปเขาใต้มาชุบ
หมดทั่วไป
เอ้าดีไหมเนี่ยไปเขาใต้
อืมฮึ
เฮ้ยชุบ
อื
เฮ้ยชุบเบอร์สามชุบเบอร์สาม
ม โอ้ว่าโอ้ว่าโอ้ว่า <coughs>
เฮ้ยชุบวงนี้ชุบวงนี้มาม่า เฮ้ยชุบดู
จะเจออีกว่าเอ้ยตีนี้ไม่น่าโปรหรอก ถ้าเติมอีกไม่ไม่โปรหรอก โปรไม่รู้จะว่าไงละครับผม โอ้โอ้โอ้ยยิงมาแต่ไกลเลยต้องระยะจูบ
เฮ้ยนี่นี่นี่เจอศัตรู เฮ้ยตรงนี้มีตัว
อยากลากหัวคมๆว่ะโอ้ย
เฮ้ยตรงนี้ ด้านหลังมีตัวศัตรู
โอ้ยห้าวเกินห้าวเกินเฮือ
ตายหนึ่ง
แม่มโดนระยะจูบเข้าไป
โอ้ยเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยโอ้ยเจี๊ยเจี๊ย
โอ้ยแหกปากอยู่ไรโชค แหกปากทำเฮ่อะไรเฮ้ย เออเย็ดหัวแตกมาตามฟาเกอร์ เรียบร้อย
อยู่ไหนกูไปบอกแม่เลย
หัวแตกมาตามฟาเกอร์
เคียวเก็บสองคิวไม่ตึง ถ้าเราเจอโปรงั้นก็แปลว่าตาเมื่อกี้ทีมเรา ครับ เป็นดู
โอ้โหไอวอลยังซื้อไม่ครบเลยแฮะ ตุงตัวมาตุงตัวมาตุงตุงตัวมา ตุงตุงตุงดึงดึงดึง
เดี๋ยวเดินมา ตาย ตายตาย
มาเนี่ยเอ้ยใจ
เออแป๊บนึงดิสัตว์อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
เอ้า ล้มแล้วหรอ ขอเม็ดเดียวเท่านั้นแหละเอ้ยเฮ้ยวิ่งไวเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
วิ่งไวเกิน
กูชุบ
โอ้โหโอ้โหมึงอ่า อ่ายิงรัวเลยได้ได้ได้ยิงรัวเลย อือหือกระโดดมาใส่เลย เล่นสเต็ปสเต็ปนักทุเรศ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เขาเล่นอย่างนี้กันอยู่แล้ว แต่อย่างนี้มันก็เกินไปเล่นลุมเลยเหรอ
ไอ้จี๊ดเดินมาไปฟ้องของเพื่อน
โอ้โหเม็ดเดียว แม่งก็เกินไป แม่งก็เกินไปแบบเนี้ย มีของไหม
ศพมึงของโคตรฟูเลยอะศพมึงของ
มีของหรือไม่
กูก็ไม่ได้เจ็บกูไปเช็คแค่เหรียญ
อืม ก็
เออกูก็เล่นกับ ยู เอ็ม พี เนี่ย
เติบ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 เติ
ไม่ได้เอาไปสัตว์ไม่ได้เอาไป
ม เติ มเติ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 ม ตรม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 
เนี่ยกระสุนอยู่เนี่ย
ตรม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  โอ้โหเชี่ยลุมกันเกิน หัวแตก motherfucker อือหือ
ปาปาปาขึ้นรถไปเลยจริงขึ้นรถ
หวายปากบิดดุมพัน
อ่ะเฮือ เล่นแบบมีเซิงเซิงอะไรเงี้ย เรียบร้อยฮะ
อ่าไปสัตว์ไปไปไปพอละ
ยอปากเองยอ
โอ้ยแพ้ดูตัวหมดสิสัตว์
ไม่เท่าไหร่นะมันไม่เท่าไหร่ อือหือ
เฮ้ยเราเราเราขอขอขอ
อือหือ ไอ้ช่วยเบาๆก็มาเด็กครับ
มา
อือหื
กูขอก่อน
อ เด็กชายโชคแหกปากทำไม เออ ดึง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 
โอ้ แม่ง โอ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเสือกอะไรกันนักหนาวะเฮ้ย อือหือไม่ไง เอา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 ยืนให้เขายิงโอ้โหเทพเจ้า
เต็มหัว
อือหือ
เฮ้ยเอาเอาเอากูขอ
โอ้โหเต็มหัวเต็ม
เอาไอ้สัตว์ขยแย่งวะ
อืม อือหือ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  อืม ยิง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 เออสับยิงสับยิงเออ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  ระวังระวังเอ้ยเอ้ยตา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 ยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาย ตาย ตอนนี้มันตะรึงตะรึงตะลึงตะลึง In that everybody international song in you warrior to get my kudiro to get my kudiro
เฮ้ยกูเจอคนกูเจอคน ไหนวะ
ขำมาว่า เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักเอ้ยกูแหลกไอ้กูแหลก ไอ้กูแหลก เจ็บหนัก ไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคน คนคนคน
ก็ร้อย
อาลุงตุยอาลุงตุย
เฮ้ย
เฮ้ยชุบหน่อย
แม่งเอ้ย
อุ้ยอะไรของกู
โอ้ย
มันมืดเอาแสงมาทางนี้ เออคุณจะกินข้าวเองนะ
อืม
อู้ มันจริง
อืม
อืม
ใครอ่ะ
โอ้ชุบชุบชุบ
เฮ้ยเบาๆเบาๆอย่าใช้อารมณ์เล่นเกม อย่าใช้อารมณ์เล่นเกมโชคเราต้องสมาธิใจเย็น
เฮ้ยไปชุบเลยมาม่า
ๆเราต้องมีสติใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยหัวแตก เกือบตุยเกือบตุยตรงนั้นเกือบตุย มาอาทิตย์ส่งแสงผมอะเอ้ย เฮ้ยกล้วยเล่นสะอาดเกิน เล่นวิธีโคตรสะอาด แม่งเอ้ย ไม่ได้กระโคตรกระจอกอะเล่นระเบิดอะเกินไป แม่งคือปืนตัวตัวไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ง่ายหีด้วย
พูดคำนี้
เออ
อยู่นั่นน่ะ โรงแรมมันต้องอ่านหนังสือนะ
อ้าวตาย ชิบหายแล้ว
Double kill.
ผมตระตรึงตารางตรงแตงอะพอจะส่งแสงผมอ่ะอือเฮ้ยนั่นเป็นสองแสงได้ดอกเต็มกล่องแต่ผมว่าอือไปนั่นเป็นสองแสงเรียบร้อยฮะทำไมประมาณนี้นะฮะ
เร็ว
เรียบร้อย
สำหรับนี้ ไปแหละ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย